โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว เรียบร้อยแล้ว อืมเข้าห้านิ้วนี่ไม่เอาแล้วตัวนี้ อืมอย่าจะรีบตัง อืม
การปักหอม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เริ่มปักหอม
เคี้ยวก่อนนะ
หอมของคน
อ้าวข้าวนะ อร่อยไหมลูก
อะไร
อืม
ดู เอฟ ซี ทุกคนพอได้ยินเสียงเพลงกินข้าวอยู่ก็ลุกขึ้นเต้นนะคะ นี่ค่ะพัฒนาการของสิริมิลินนะคะ ตอนนี้กินข้าวได้แล้วค่ะ ตอนนี้เขาไปโรงเรียนอ่ะอ่ะ ของศูนย์เด็กเล็กแล้วนะคะ
อ่ากินเลยค่ะ ไข่ด้วย อ่านี่นี่ข้าวนี่
ระวังไว้ตรงนั้น
อืม นี่เอาข้าวได้ด้วยลูก นั่นเอาข้าวใส่ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมปะเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจสองเถาพอเพจ YouTube นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เรามากินข้าวกับเด็กหญิงสิริมิลินนะคะ เปิบกับมือเลยค่ะจกเลยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้ ร่วงแล้ว เอาใหม่
เลือดอีสานมีนะคะเนี่ย
อีกเอาใหม่
คุณพ่อเป็นนครนายกอยู่อะค่ะ แต่ว่าเลือดอีสาน